ดผิดเฉยๆกดผิดมามาอัดคลิปแล้วอัดคลิปแล้ว ด่าดิด่าดิพี่ดินด่าดิพี่ดิน
ตั้ง ตั้งตั้งชื่อชื่อห้องว่าอะไรนะไอ้ตั้งชื่อคิดว่าแบกไก่ แน่นอนครับว่าผมไก่
แบกไก่ปาน
เออไก่ปาดปาด
เออปาดปาด
เฮ้ยเหี้ย โหพี่ชอยมันเล่น เมาส์สี่ร้อยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย สะบัดแตกแตกเมื่อกี้
บนดันไอ้เหี้ย
บนตายยังบนตายยัง
ยัง
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย
คอกมีโค้งอ่ะคอกเออนั่นแหละ
อ๋อปาดปาดอ้าวไม่ใช่มึงใช่ป่ะ
บันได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 ตวงบันไดบันไดแท่นอะ
บันไดแล้วบันไดบันไดแล้ว
เอฟเอ้ยบันไดเอฟโดดยิงดิโดดยิงดิ เอ้ยแท่นลงแท่นลงดิลงแท่นน้อยลงแท่นน้อย เอฟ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 วางเลยกูล็อกให้
วางวาง ผมไม่กู้ไหวหรอก
ทีทีมันดักคอก
สามแยกมาอ้าวเพื่อนไอ้เหี้ย
คอกดักคอกดักคอก
ตัวท้ายปะ เอียเปิลเอียเปิล
ฮิวโก้นี่โง่ ฮิวโก้นี่มัน
จอกเล่ามันดิ
ฮิวโก้นี่มันโง่จริงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง
เฮ้ยมันใส่เบย์เหรอ
เออมันโนเบไม่โนเบ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นแอปเปิล
ดูโดนพี่ตีด่าเนี่ยพี่ตีด่าอยู่เนี่ยฮิวโก้อะ โง่จริงๆเลยเอ้ย
เอ้ยใจเย็น
โทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยเขียวก็ใส่เบย์
เกี่ยวกาดกันใหญ่
พี่พลอยตกใจ
<laughs>
พี่ดูบ้านพี่ดูบ้าน เขานั่งอยู่ข้างๆกูแล้วกูอยู่ๆก็ก็ก็ตะโกนออกมา
ตรงนี้เปิดตรงนี้ป๊อป ใครตรงไหนตรงไหนอ่ะ ไหนไม่ได้ดิ
พี่นัทชีดนะพี่นัท
เออไม่ได้ไม่เป็น
ว่าจะเปิดหน้าไอซีเล่นแล้วเนี่ยพี่ตี
หลังแท่น
มันปาดมันปาดมันปาดเฮ้ยบนปาด
อุ้ย
แท่นยุงไหนแท่นยุงไหน
งั้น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 เลือดหมดครับ
เอฟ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 แท่นที่เดิมที่เดิมเลยบันไดบันไดบันได
ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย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 
อ๋อเดี๋ยวหลังแท่นไอ้เหี้ย
อีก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  อีหมดแล้วอ๋อหมดแล้ว
เฮ้ยโดดหน่อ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 ย โดดไปโดดไปโดดไป
ระวังบนระวังระวัง
ล็อกล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกโดดอยู่
ไอ้อยู่ยาวเหรอ
เฮ้ยโดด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 ไอ้เฮียไม่โดดเอ้ยเอ้ยโดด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 เฮ้ยโดด
อ๋อเนี่ยหลายใจแล้วเนี่ย
อะไรของมึงเนาะไม่โดนไอ้เหี้ย
ก็บอกว่าโดดไอ้เฮีย
แยกอยู่เก่งสอง
แล้ว
ตัวเดียวตัวเดียววางดิ
ไอ้ตัวเนี้ยอยู่บักบัก
วางสามแยก
แยกสามแยก
นี่ไงสัตว์
ไม่ตอนแรก
นี่ธานอสมาสุดเย็ดแม่ เจอทาหนัดกูเป็นไงล่ะเอ้ยธานอสไม่ผิด ไม่ใช่ธานัดสินะ
พวกเก่งแต่เก่งเติมมาแน่เลยวะเนี่ย
ไงอะ
ระวังตัดนะ
อยู่โง่อย่างงี้ไม่เล่นด้วยหรอกไม่ซ้ำหรอกพี่เสียเวลาเปลืองลูกกระสุน
บนดันบนดันเฮ้ยที่ใครวะ
ไม่รู้ไม่รู้ใครบังไม่รู้โทษโทษทีพี่โทษทีพี่
เฮ้ย เล่นนักเลง
บนดันนะ
นักเลงจร
บนิดันบนดัน
ง
ถ้าเป็นสนายมันตายไปแล้วเฮียแสดงโง่ๆคนเนี้ย
โอ้โหดันดิ
เอาเอาเลือดกูไปอีกขอเลือดหน่อยใครมีเลือดแล้วเลือดมา
ตัวไหนวะ
จับกล้องเลย
ผมมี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 
ไอ้วะไอ้วะ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เนี่ยเนี่ย
โอ้โหแล้วสุบันสุบันกู
เกือบตาย
เฮ้ยเกือบตกใจเลยสัตว์เอ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย กำลัง
ตัวนึงแท่นแท่นแท่นตัวหนึ่งแท่นตัวหนึ่ง
บนสองบนสองบนสองแท่นตัวหนึ่งแท่นตัวหนึ่งแล้วก็เอ้ยใจเย็นน้องขอพูดก่อนแท่นตัวหนึ่งนะที่แท่นอ่ะมีแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายเลยอ่ะแต่อยู่ฝั่งขวาก็ได้ฝั่งขวาแต่อยู่ซ้ายอ่ะ
เอาป่ะเอาป่ะ
สรุปซ้ายหรือขวา
เอาป่ะ
เอ้ยมันยิงเองอ่ะออฟน้องเอ็งต้องถอยก่อนแล้ว
เฮ้ย
ออก
มันไม่ตาย
ไอทีเองโดดเองแทนนี่กูสแนปซ้ายเฮียพี่สแนปขวาคนละมุมไปเลย
ล่วงโดดนะเหี้ย
เอ้ยเอ้ยบนโดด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 
โดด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 
สามแยกสามแยก
สามแยกสามแยกลงสามแยกลง
ไปเยอะเฮ้ยเชี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่านั่งตรงนี้ดิอย่านั่งตรงนี้ดิโดนยิง
เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้นี่ไงเอาไปเม็ดเดียว
นี่ไง โอ้โหแม็กหมดไอ้เหี้ย
เฮีย
เยสฮิวโง่เอาว่ะ
นัดนัดจะเดินอย่างนั้นนี่นัดเวลาโดดลงมาจะเดินอย่างนั้นเดิน safe safe หน่อยเฮีย
เข้ายาวแล้ว
เดินแบบนั้น ปกติเขาโดดมาต้องถือปืนเราไม่ใช่ถือมีด
ไอเสือนี่เป็นไออะไรนะไออะไรนะ
เฮ้ยหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้ง เจ็บมาก
ไม่ตายด้วยนี่
อย่าเดินจะเดินอย่างนั้นอย่ามาเบียดกันนัด
เรียบร้อย
อยู่ไหนอ่ะ
รอก่อน
นะ
ไอ้โค้งดันนะ
ยาว
มันนี่ไปอย่าไปเบียดกันเบียดกันก็ตายหมดอ่ะ
โค้งดันนะ
บนไม่เห็นบนไม่เห็น
ไหนโค้งดัน
กลับไปแล้ว
บอกเลยแพ้นี่โคตรเหี้ยเลยทัมมิ่งถ้าแพ้เหี้ยมากอ่ะ
ไม่ให้ใครเดินบนไม่ใช่เดินดี
ไม่เราเราเข้าบนทีเดียวเลยดิเฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ยเตรียมเตรียมท่องบนดิ
เหี้ยแม่งดักเราตรงบันไดว่ะ ปาดเกือบตาย
โนห้าไม่ได้โนใช่ไหม
โนโนโน
โนโน
โนโนโน
โนห้ายาได้
โนโน โนห้ายาได้
ระหว่างป่าดนะระหว่างป่าดให้ด้วยล็อกด้วยด้วย
ไปดูไปเดินยาวกันนะเฮีย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ตึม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  เอฟหลังน้องอ๋อใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ และกูตายไวมากแค่นั้นแหละ
หวยแม่งเห็นกูไอ้เหี้ย
เอาผลปืนไม่ออก
มันเห็น จะมึงดูบนดิว่า
ไม่อยู่บักกันสองตัวบักอะ
ฮิวโก้อยู่ไหนอ่ะล่าสุดอ่ะ
อยู่สามแยกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเม็ดเดียว
อัญญาวีฮารุ
โอ้ยเชี่ยแตกว่ะ
ปาด
เอาปาดปาดปาด
เออเบียดตัวเก่งมันกระโดดบังอยู่เมื่อกี้กูมองตัวไม่เห็น
แม่หมด
โดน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 
เอสลอยแรงมาเอาไอ้สัตว์
เวย
ดันบนดันบนดันบนดัน
ไข่มันป่าที่นั่นว่าไก่แน่เอ้ยโดดโดดแทนนะปะพร้อมกันอะ
เอาดิ
ไปเด็กไปเด็ก
มี
ยุ่งไงอะ
แป๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวสแนปให้ก่อนอย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดดนะเดี๋ยวสแนปให้
ตัวอยู่ นี่ข้าวยาวกูไปกล่องนึงอ่ะ เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวยาวแม่งปืนโคตรหนักเลยวะไอ้เหี้ยเนี่ย
บันไดบันไดบันไดไกลเอ้ยบันไดไกล
หลังแท่นมีปะ
หลังแท่นยังไม่เห็นอะ
ไม่มีกูไปกูไป
โดดดิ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  โดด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 
ตายตาย สามแยกสามแยก
วางให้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 
ดูบนเลยอ๋อ
เพื่อนดูบนเพื่อนดูบน เอ้าไอ้เหี้ย
ใครมันโดนแจ็คแฮมเมอร์ยิงวะไอ้เหี้ย
บนนะบนนะ
ดูอยู่เลย
สามดาวอ่ะ แล้วก็สามแยกตัวหนึ่งตัวท้าย
บนบน ไอ้เหี้ยบนโดด
โดดโดดแล้ว
แท่นแท่นแท่น
ปืนโอ้โหแล้วเลือดเหลือโคตรน้อยเลยเนี่ย
นี่ไงเจอน้องน้องทีเสี่ยวแล้วซอยเลย
<laughs>
จะตายตั้งแต่โดนไอ้สามแยกยิงแล้ว
เอาว่างเอาว่างเอาว่าง
อยู่นานเหรออยู่ตั้งนานไม่โดดกูโดดเองไอ้ที่เที่ย
ลองตัดนะ
ก็มีตัวเปิด
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้นัดเดียวมันบอกว่าอะไรวะมันบอกว่าเออพวกเราไปฟ้องไปฟ้องไปไปขอร้องให้จมช่วยแล้วก็ไปร้องประมูลโปรผมไม่เคยร้องประมูลโปรกันนะ
เอ้ยเราเราแค่พูดเล่นๆว่าให้ให้ให้ไอ้เต้นมาช่วยยิง
ไม่
เราแค่เราแค่พูดเล่นๆกันไอ้เหี้ย แล้วแล้วก็บอกเลยไม่ได้พูดเลยว่าไอ้เต้โป
เออแต่แต่
ยัง
บอก
ไอ้นี่
ไม่ได้ทักไม่เคยทักไปชวนมาช่วยเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
เทปโป
เออไม่เคยพูด
ไอ้พูด ออก
แค่พูดเล่นกันไอ้เหี้ย <laughs> จริงจังไปได้ไอ้สัส
ยา
น่าจะรับอ่ะ
เออแล้ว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 มันบอกว่าเราเราบอกว่าประมูลโปรกูไม่เคยบอกว่าประมูลโปรมีแต่บอกว่าไอเชลไอเชลอะโปร
เอ้ยไหนวะ ที่พูดเล่นกันไอ้เหี้ย
ไม่ไอเชลแล้วแล้วมันก็โดนแบนจริงไงไอเชลอะ
อ๋อไอ้ไอ้ตอนนั้นที่โดนแบนนะ
เออก็ไม่รู้ว่าของใครนะแต่แต่มันเล่นแล้วโดนแบนก็ไม่รู้
ก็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 ล่าสุดมันลงรูปไปไอ้เหี้ยแล้วก็โดนแบน
เออ ตั้งนานไม่เคยเห็นตัวนี้พอไอเชลมาเล่นปุ๊บโดนแบนปั๊บเลย
<laughs> เออ
ไปยัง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 
บันไดบันไดนะบันไดนะเอ้ยเตรียมเตรียมตัวหน่อยได้ปะอยู่ตรงบันไดอะ
ไอ้สแนปสแนปดูดิข้างล่างมีกี่ตัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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  เฮ้ยมามาดูดิดูดิดูดิ
โดดเลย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  โดดดิโดดดิ
บนบนบน
แทนเนี่ยเอา
โอ
โอ้โหเอ้ยหลังแท่นไอ้เหี้ย
้ เหี้ยเอ้ย
<laughs> เย็ดแม่
แม่หมดตี้ห้าตัว
ตายสามเลยเมื่อกี้
หลังแท่นแม่งนั่งเนียนะพี่มันไม่ได้ขึ้นมาเลย
ตัวยิงยาก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดดไปติดใครไม่รู้ว่ากูไม่ได้
หนูเปิด
วิ่งจุกไปข้างหน้าไอ้เหี้ย
น้องทีเสียแล้วซอยกูไม่เอาอะไรเลยโอ้จบแล้ว
ต้องต้องส่งบนแล้วล่ะ วิ่งจากยาวมาใครจะวิ่งทัน
เยอะอ่าไอ้นี่ใครวะ
อืม
เอ้ยมึงเห็นไหมน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไงเข้าเข้าบนเลยเข้าบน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 ท่วมบนอะ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเข้าบนไวเลยได้ปะเข้าบนเลยไวได้ปะ
พี่เปิดเอง ได้ทำ
ได้แล้ว
ไปพร้อมกันเลยไปทีเดียว
วิ่งวิ่งเข้าไปยิงเลยนะ
อืม
วันเซียมาวันเซียดักบนอยู่แล้ว
ลองตัวตัด ลองตัวตัดข้อ
เออเข้าไปเลยเชื่อผม โหไอ้เหี้ย เข้าเข้าไปดิเข้าดิบนอ่ะบนเข้าไปเลย โถมเข้าไปเลยโถมเข้าไปเลยโถมเข้าไปเลย
ผมดิ โอ้โหแล้วหลังแท่นหน้าโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียละใครเขาไม่
ไม่ไม่ล็อกหลังแท่นให้ผมอ่ะ
เออ
สามแยก
มองมองทางกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียมันไม่แยกกันไปขวามั้งวะเฮียมาทางซ้ายหมดเลยเฮียตายหมดอย่างเงี้ยเฮีย
สามแยก
สามแยกสองตัว ขึ้นบักมาตัวหนึ่งนะขึ้นบักมาตัวหนึ่งนะขึ้นบักมาตัวหนึ่งวะเอ้ย
มาแล้วสองตัว
พักพักพี่
โอ้โห
บนตัว
โอ้โหสแนป ตายนะพี่
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นขึ้นมันมันมันทางไงน่ะ
เสียงนะ
เอาเดียวเยอะแล้วตัวนั้นน่ะ
บนพี่บนตัวนึง
อยู่ตัวห้องลับปะ
เออห้องลับอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นไก่พี่เก็บไอ้ไอ้เหี้ยไรแรง
ตัวเองนะตัวเองกันดิ
นี่โดนโหเพื่อนรูดหมดเลยเฮียแม่งออกซ้ายกันทุกคนขึ้นบน
โอ้โห มันไปวางเป้าซ้ายกันหมดเลยไม่มีใครล็อกไอ้นั่นน่ะ
เออ
โอ้ยเฮีย
ไม่แม่งไม่มีใครออกขวากันเลยเฮีย
วางบีเลยวางบีเลยงั้นอ่ะ
เข้าเข้าเข้าไปวางในบีแล้วล็อกเอาไป
โอ้โหไอสัตว์ เอ้า
เอ้ากูนึกว่าเอ้ากูนึกว่าห้าดาวอยู่ไอ้นี่
ไอเฮียไม่ เออไอเฮีย
โดดล่างก็แม่งก็โดดทางเดียวกันเฮียขึ้นบนแม่งก็ขึ้นทางเดียวกัน
ไม่ไม่ผมผมล็อกซ้ายอยู่ผมยิงซ้ายได้คนเดียวมันไม่มีใครยิงอ่ะ
นี่มันเดินติดกันมั่วเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โดนดัน
โค้งดันโค้งดัน
ตาย
สวย
บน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 ดัน
ว่าโดดแทนอ่ะ
เฮ้ยสายสาย เฮ้ยสาย
ตาย
ปาดเอ้ยตาย เตรียมหน่อยเอาทางไหนพูดดิทางไหนจะเล่นทางไหนกัน
อันนี้แล้วแต่
งั้นก็บนไป
บนมาเดินดิ
โอ้เดินติด
สามแยก
ตาย เข้าเข้าบีไปวางเลย
เข้าบีเลยเข้าบีเข้าบีเลยเข้าบีเลย
ไข่มันแดกยากูวะไอ้เหี้ย
อ่าอ่าปะปะ
เดี๋ยวแหกหัวแม่ง
ไม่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 เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่สามแยกตัวหนึ่งสามแยกตัวหนึ่ง
แหกยาก
วางนะวางนะวางนะ
ไหนวะ
บักบักบัก
บักบักบัก
บักบัก
ตัวรุ่นหมดไอ้
ใจ
โอ้โห
สัตว์
บักบัก
เข้าบีเลยพี่เข้าบีเลยเข้าบีเลยเข้าบีเลย
รอรอห้องรับไปรอห้องรับไป
ว่าจะนอนละ
ยายายาอย่าโอ้โห
แม่งส่งรูปมาพอดี
ตอนนี้เราตรงนี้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 ละ
เฮ้ยอยู่อยู่ทางนี้ทางบักอ่ะ
พัก
มาบักมาบักพี่
เอ้ยวางวางเป้าทางบักดิพี่เฮ้ยขวามือ โอ้โหเกือบเกือบไปแล้วเฮ้ย
คนนี้ใครเล่นอ่ะ
พี่พี่
เกือบไปไหมล่ะพี่ ไปวางเป้าทางนู้นนะมันมาทางนี้อะ
ฟังอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยเล่นละเล่นลุกสกอร์แค่นี้ก็ไม่เสียหายเว้ยเฮีย
ดันบ๊อบ
อืม
เราอยู่ลุกเราก็จะ
ดันปะ
เฮ้ยบนดัน
มนดัน
สองตัวด้วย
บนนั้น
เฮ้ยยาวยาว
สแนปยิงมันก่อนสแนปยิงมันก่อนสแนปยิงมันก่อน
เนี่ยเราเพื่อนเดินแล้ว
อ่ะไอ้เหี้ย
โหเลือดหมดว่ะ
พี่พี่พีอยู่ไหนวะพี่พีมาเอาเลือดมาเอาเลือดมาเอาเลือด
เกือบตาย
เอาอีกวะ โยนไปแล้วไอ้สัตว์เอาไม่เอาไม่รู้ว่าโยนไปแล้ว
พอละ มันเหลือเก้า
สแนปสแนปกดสแนป ท่านที่ไหนกว่า
บ้านมีปะ บ้านมีบ้านมีมาไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
หลังแท่นตัวนะหลังแท่นบนอะ
เหี้ยสแนป
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงกูเลือดเหลือเก้าไอ้สัตว์
เอ้ยบนล็อกให้หน่อยเดี๋ยวการการปาดอะการปาดอะล็อกให้หน่อย
ไอเหลือเลือดดิพี่โอ๊ตพี่ออฟ
โดนแทนปะโดนแทนปะ
พี่มีกล่อง
บันไดแท่นบันไดแท่นใกล้โดนแท่นได้ไหม
เฮ้ยแม่งไอ้เนี่ยกว่าจะเข้าดิสนะ
โดนแท่นดิโดนแท่นดิ
โดดแท่นดิโดดแท่นโดดโดดโดดดิ
เอาดิโอ้โหเอาเยอะ
เอ้ยมียาปะมีใครมียาปะ
โดนโดนโดน
สามแยกสามแยก
เอาดูดูให้ดู
แม่งแม่งเอ้ยนี่ไง
นัดเดินชิวอีกแล้วอ่ะ
อยู่อยู่สามแยกตัวหนึ่งเฮ้ยโดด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 
โอ้ยกูเห็นไอ้นี่อ่ะโอ้โหหวยเอ้ยเย็ดแม่หน้าหีสัตว์
เพื่อออฟไอ้เนี่ย